多謝姑娘解藥。
睇怕嚟時容易。
หลีเหม่ยเสียนถือเป็นนางเอกแถวหน้าของทีวีบีในช่วงยุคกลางทศวรรษ 1980 เพราะหน้าตาที่ดูสวยโดดเด่นจนกลายเป็นหนึ่งในห้านางฟ้าทีวีบีณช่วงเวลานั้น และเธอยังได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงสาวที่สวมชุดจีนโบราณได้งดงามที่สุดในยุคนั้นด้วย ผลงานที่เป็นภาพจำของเธอก็คือบทของเตี่ยเมี่ยงหรือเจ้าหมิ่นจากซีรีส์ดาบมังกรหยกเวอร์ชั่นของเหลียงเฉาเหวยในปี 1986 นั่นเอง เธอโลดแล่นอยู่ในวงการซีรีส์ฮ่องกงในฐานะนางเอกแถวหน้าของทีวีบีอย่างที่แทบไม่มีใครจะเทียบได้ แต่แล้วจู่ๆในช่วงต้นทศวรรษ 1990 เธอก็ค่อยๆหายไปจากหน้าจออย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะเกษียณออกจากวงการไปอย่างถาวรในช่วงต้นทศวรรษปี 2000 เกิดอะไรขึ้นกับนางเอกที่กำลังรุ่งโรจน์อย่างสุดๆ และมีทีท่าว่าจะอยู่ไปยาวๆ เป็นดาวค้างฟ้าของวงการบันเทิงฮ่องกง ทำไมเธอจึงเลือกที่จะเกษียณจากวงการ แล้วหันหน้าเข้าสู่แวดวงของศาสนา เหตุผลหลักๆมีอยู่2ข้อครับ หนึ่งคือการผิดหวังซ้ำๆในความรักกับผู้ชายอย่างเหลียงเฉาเหวยจนกลายเป็นการทำลายชื่อเสียงที่กำลังรุ่งๆของเธอให้ต้องสะดุดวูบลงด้วยข้อหาที่แสนหนักหนาสาหัสจนถึงขั้นถูกตราหน้าว่าเป็นเมียน้อยทั้งๆที่ถ้าจะว่ากันตามความเป็นจริงเธอไม่ได้มีส่วนผิดในความสัมพันธ์นี้เลยเธอเป็นเพียงแค่แพะรับบาปจากความโลเลและไม่มั่นคงของผู้ชายอย่างเหลียงเฉาเหวยเท่านั้น ส่วนเหตุผลข้อที่ 2 เธอกลายเป็นคริสเตียนผู้เคร่งครัด จนไม่อาจรับได้กับการถ่ายทำฉากฆ่าฟัน ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติทั่วไปของซีรีส์จีนกำลังภายใน เนื่องจากมันขัดกับความเชื่อตามแบบคริสเตียนของเธอทำให้เธอแทบไม่มีงานแสดงเลยในช่วงหลัง การเอาความเชื่อทางศาสนามาเป็นเข็มทิศนำชีวิตในทางโลก มันคือการย้อนแย้งกับความเป็นจริง เพราะชีวิตของมนุษย์ในโลกโลกียะ ไม่ใช่ชีไม่ใช่พระในโลกธรรมนั้น มันไม่มีทางที่จะทำได้ ตามแบบที่เธอตั้งใจจะทำเลย ตราบใดที่ยังต้องทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีพ แม้จะมีภาพจำว่าชื่อเสียงของเธอดังมากๆในยุคนั้น แต่รู้ไหมว่าเธอมีช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ของตัวเอง ในสถานีโทรทัศน์ทีวีบีเพียงแค่ 7 ปีเท่านั้น แล้วตอนนี้เธอหายไปไหน มีชีวิตหลังเกษียณเป็นอย่างไร เรามาติดตามพร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ บทที่ 1 ปฐมบท หลีเหมยเสียน หรือคิตตี้ไหล อดีตนางเอกสาวชื่อดังของฮ่องกง เกิดเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม ปี 1966 ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกง ในครอบครัวชนชั้นกลางที่มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด 4 คน โดยเธอเป็นลูกสาวคนที่ 3 เธอเป็นคนที่มีความสนใจในการแสดงตั้งแต่ตอนที่เธอยังเป็นเด็ก และด้วยรูปร่างหน้าตาที่ดูสวยโดดเด่น ไม่ว่าใครที่ได้เห็นเป็นต้องหยุดมอง และต่างพากันบอกเธอเป็นเสียงเดียวกันว่า เธอต้องไปเป็นดาราเท่านั้น เมื่อหัวใจมันเรียกร้อง แถมยังโดนใครต่อใครยุส่ง ในที่สุดเธอจึงได้ตัดสินใจ สมัครเข้าเป็นนักเรียนการแสดงของทีวีบีในปี 1984 โดยเธอมีเพื่อนร่วมชั้นเรียน อย่างกูฟู่เฉิน เติ้งชุ่ยเหวิน และเซ้าเหมยฉีเป็นต้น ด้วยความที่มีรูปร่างหน้าตาที่ดูสวยโดดเด่นกว่าใคร แถมยังมีทักษะทางด้านการแสดงที่เป็นเลิศ เธอจึงถูกทางผู้บริหารของทีวีบีจับเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด ในทันทีที่เรียนจบการแสดง บทที่ 2 บนเส้นทางซีรีส์ทศวรรษ 1980 หลังจากที่ได้เข้าสังกัดทีวีบีในปี 1985 แล้ว ทางช่องก็ได้จับเธอฝึกฝีมือทางการแสดง ด้วยการให้ไปเล่นเป็นนักแสดงประกอบในซีรีส์ดังๆของช่องหลายต่อหลายเรื่อง เช่นเจ้าพ่อฮ่องกง 1985 ที่นำแสดงโดยกงฉือเอินกับโจเหวินฟ้า สามก๊กศึกสองแผ่นดิน 1985 ของอูฉีหัว ซือสิว และเฉินอี้เหลียน ซิยินกุย พิชิตตะวันตก 1985 ที่มีว่านจือเหลียง และเติ้งชุ่ยเหวินแสดงนำ และเริ่มได้รับบทเด่นในซีรีส์อย่างสับคู่ชูชื่น 1986 ของเจิงเจียงกับเจิ้งอี้หลิง ตี้ชิง 1985 ที่เธอเล่นประกบกับเหมียวเฉียวเหวยทำให้เธอแจ้งเกิดได้ในทันที นอกจากนี้ก็ยังมีจอมโจรอาหนิว 1986 ที่นำแสดงโดยหงเย่อหัว เทพเจ้าหวังต้าเสียน 1986 ของเจิ้งเซาชิวกับเติ้งชุ่ยเหวิน วีรบุรุษโค่นอิทธิพลมืด 1986 ของว่านจือเหลียงกับหลันเจียอิง ก่อนที่จะมาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว ด้วยการเล่นเป็นนางเอก ประกบเหลียงเฉาเหวยและเติ้งชุ่ยเหวินในซีรีส์ดาบมังกรหยก 1986 และบทของเตี่ยเมี่ยง หรือเจ้าหมิ่นของเธอในเรื่องนี้ ก็กลายเป็นบทที่สร้างชื่อให้กับเธอ ในแบบที่ไม่เคยมีซีรีส์เรื่องไหน จะสามารถเทียบชั้นได้อีกเลย แต่แล้วในขณะที่เส้นทางของอาชีพกำลังอยู่ในจุดที่พีคสุดๆ เธอก็ต้องพบกับวิกฤตของชีวิต เมื่อเธอก็ไปผูกพันเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความใคร่ระหว่างเหลียงเฉาเหวยกับเจิงหัวเชียน จนถูกด่าว่าเป็นมือที่สามและถูกตราหน้าว่าเป็นเมียน้อยกันเลยทีเดียว ซึ่งมันทำให้เธอเข้าสู่ช่วงขาลงเล็กๆอย่างรวดเร็ว เมื่อซีรีส์ฟอร์มยักษ์เรื่องต่อมาของเธอ ตำนานอักษรกระบี่ 1987 ที่แม้จะมีนักแสดงเบอร์ใหญ่ของช่องอย่างเยิ่นตะหัว ซือสิว ชีเหมยเจิน เฉินหมินเอ๋อ เหลียงเพ่ยหลิง และหลอหุยเจียง มาเล่นประกบกันจนล้นจอ แต่มันกลับไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ผลงานที่เหลือของเธอในช่วงนี้ก็มีอย่างเช่น คนบาป 1988 ที่นำแสดงโดยหวังหมิงฉวน เจิ้งเซาชิว และโจซิงฉือเป็นต้น วิมานทลาย 1988 ประกบจางเจ้าหุย เสียหนิง และหลินจุนเสียน จอมยุทธไช่หลี่ฝอ 1988 ประกบเมิ่งเฟยกับหวงสิงซิ่ว ก่อนที่จะกลับมาเล่นประกบกับอดีตคนรักอย่างเหลียงเฉาเหวยในซีรีส์เดทเซียวฮื่อหยี 1988 ซึ่งสามารถสร้างกระแสได้เป็นอย่างดี เพราะทั้งคู่เพิ่งเลิกกันได้ไม่นานนั่นเอง หัวรถมะนาว 1988 กลับเมืองจีนกันดีกว่า 1988 หน่วยล่าท้าทรชน 1989 ตำรวจเมืองใหญ่ 1989 ได้ประกบกับกัวจิ้นอันถึง2เรื่องติดๆ นั่นคือมังกรสถานบูหลิม 1989 และพาฟ้ายุทธจักร 1989 ซึ่งการประกบคู่กันของทั้งสองคนได้รับการตอบรับจากคนดูเป็นอย่างมาก และกลายเป็นคู่ขวัญที่ผู้ชมชื่นชอบ บทที่ 3 ทศวรรษ 1990 ในช่วงทศวรรษ 1990 เธอได้มีผลงานซีรีส์ดังๆ มากมายหลายเรื่อง เช่นซีรีส์เลือดเจ้าพ่อ 1990 ประกบเวินเจ้าหลุนกับฉินถิงเว่ย แต่ทว่าบทเด่นไปตกอยู่ที่เศร้าเหมยฉี ส่วนบทที่เธอเล่นนั้นกลับถูกกลบไปจนหมดสิ้น แต่ก็สามารถกู้ชื่อกลับมาได้กับผลงานซีรีส์เรื่องต่อมา นั่นคือมรสุมสายเลือด 1990 ประกบกับหลี่หมิง หลิวชิงหวิน และหลอหุยเจียน ซึ่งบทดราม่าหนักๆที่เธอเล่นในเรื่องนี้เป็นที่ถูกใจของผู้ชมเป็นอย่างมาก มือปราบคู่เดือด 1990 ประกบหวงซิวเซิงและกัวฟู่เฉิง มังกรเจ้ายุทธจักร 1991 ประกบเจิ้นจือตันกับเจิงหัวเชียนในซีรีส์อำนาจโหด เธอมีผลงานเรื่องสุดท้ายกับ TVB คือซีรีส์เหยี่ยวนรกทะเลทราย 1992 ที่เล่นประกบกับอูเจิ้นหวี และเมื่อหมดสัญญากับ TVB เธอก็เลือกที่จะไม่ต่อสัญญา เนื่องจากปัญหาเรื่องความรักความใคร่ที่เธอมีกับผู้ชายหลายต่อหลายคนในวงการบันเทิงฮ่องกง ก่อนที่จะผันตัวไปเล่นภาพยนตร์ และข้ามฝั่งไปเล่นซีรีส์ที่ไต้หวัน แต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับจากผู้ชมแต่อย่างใด และชื่อเสียงโดยรวมของเธอก็ได้ลดลงอย่างฮวบฮาบ และแม้เธอจะหวนกลับมายัง TVB ด้วยการเล่นประกบกับฟางจงซินในซีรีส์รอยแค้นในดวงใจ 1998 แต่ทุกอย่างก็เงียบหายไปกับสายลม เหมือนกับว่าผู้ชมได้ลืมเธอไปแล้ว แม้เธอจะยังมีผลงานต่อจากนั้นอีกหลายต่อหลายเรื่อง แต่มันก็กลายเป็นผลงานที่โลกลืมทำให้เธอรู้สึกท้อใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะเกษียณจากวงการไปอย่างถาวรในช่วงต้นของปี 2001 โดยมีสาเหตุหลักใหญ่ๆ ที่ทำให้หน้าที่การงานของเธอมีปัญหา นอกจากปัญหาเรื่องรักๆใคร่ๆที่ทั้งซับซ้อนและยุ่งเหยิงแล้ว ยังมีเรื่องที่เธอหันหน้าเข้าสู่วงการศาสนา และกลายเป็นคริสเตียนที่ค่อนข้างสุดโต่งทำให้ชื่อเสียงของเธอยิ่งตกต่ำจนไม่สามารถที่จะกอบกู้คืนมาได้อีก เธอมีผลงาน TVB Series รวมกันทั้งหมดกว่า 20 เรื่อง ตลอดระยะเวลากว่า 7 ปีที่เธอมีสัญญากับช่อง นับตั้งแต่ปี 1985 จนถึงปี 1992 บทที่ 4 ศรัทธาพาลงเหว ในช่วงปี 1996 เธอก็ได้ปวารณาตัวเข้าเป็นคริสตศาสนิกชนในแบบที่เข้มข้นจนสร้างปัญหาให้กับตัวเอง เพราะเธอไม่อยากเล่นบทที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าฟัน ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติในซีรีส์กำลังภายใน และยังไม่ยอมเล่นฉากที่ต้องท่องคัมภีร์ของศาสนาพุทธ เพราะมันขัดต่อความเชื่อของศาสนาคริสต์ทำให้งานแสดงของเธอวูบหายลงอย่างรวดเร็ว เพราะถ้าไม่ยอมเล่นในสองฉากที่ว่านี้ ก็คงไม่มีซีรีส์เรื่องไหนที่จะให้เธอเล่นอีกแล้ว และเมื่อออกจากวงการอย่างถาวรในปี 2001 เธอก็หันหน้าเข้าหาศาสนาอย่างเต็มตัว ด้วยการไปทำงานเป็นอาสาสมัครของโบสถ์คอยออกเยี่ยมโรงพยาบาลและบ้านพักคนชรา ปัญหาคืองานเหล่านี้มันไม่มีรายได้ทำให้เธอเกิดปัญหาทางการเงินอย่างหนัก จนต้องไปอาศัยอยู่ที่บ้านของเฉินฝ่าหยง ก่อนที่จะออกไปหาอยู่บ้านเช่าราคาถูกๆ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมาก แม้เพื่อนๆของเธอจะแนะนำให้ไปทำงานด้านที่ปรึกษาความงาม ซึ่งดีกรีระดับนางเอกอย่างเธอ ต้องมีรายได้ที่ดีอย่างแน่นอน แต่เธอก็ยังเลือกที่จะรับใช้พระเจ้าต่อไป ด้วยการทำงานสารพัดให้กับโบสถ์ชนิดที่ไม่ต่างอะไรกับเบ้เลย การมีความเชื่อในศาสนาไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ถ้าเชื่อแล้วทุ่มเทไป จนทำให้ชีวิตของตัวเองลำบาก ก็ไม่น่าจะใช่เส้นทางที่ถูกต้องเท่าไหร่นัก ตราบใดที่คุณยังต้องใช้ชีวิตในทางโลก ไม่ได้เป็นนักบวชหรือแม่ชีอย่างแท้จริง การเดินทางสายกลางตามแบบของพระพุทธองค์ น่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมอย่างที่สุดแล้ว บทที่ 5 บนเส้นทางความรักที่ซับซ้อนและยุ่งเหยิง นอกจากความสุดโต่งในเรื่องของศาสนาแล้ว ปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้ชื่อเสียงของเธอตกต่ำก็คือเรื่องรักๆใคร่ๆที่กระหน่ำซ้ำเติมเธอครั้งแล้วครั้งเล่า โดยผู้ชายที่ทำร้ายเธอมากที่สุดก็คือเหลียงเฉาเหวยครับ บทที่ 6 เหลียงเฉาเหวย หลีเหมยเสียนกับเหลียงเฉาเหวยได้พบรักกันในกองถ่ายของซีรีส์ดาบมังกรหยก หลังจากที่เหลียงเฉาเหวยได้รักๆเลิกๆกับแฟนสาวคนเก่าณขณะนั้นอย่างเจิงหัวเชี่ยนไปแล้วทำให้ทั้งคู่ได้สานสัมพันธ์กันอย่างถูกทำนองคลองธรรมแต่กลับกลายเป็นว่าเพื่อรักษาฐานแฟนคลับของตัวเองที่ไม่อยากให้เขาเลิกกับเจิงหัวเชี่ยน เหลียงเฉาเหวยจึงใช้วิธีกลับมาคบกับเธอใหม่นั่นทำให้หลีเหมยเสียนกลายเป็นหมาหัวเน่าไปในทันทีถูกแฟนคลับของเจิงหัวเชียนตราหน้าว่าเป็นมือที่สามและยัดเยียดตำแหน่งเมียน้อยให้เลยทีเดียวหนำซ้ำยังส่งจดหมายขู่ที่จะทำร้ายทำให้เธอรู้สึกเฟลและเสียใจอย่างที่สุดต้องจบความสัมพันธ์กับเขาลงอย่างเจ็บปวดเธอเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาและเดินออกจากทีวีบีไปเพื่อทิ้งความทรงจำที่เลวร้ายเหล่านี้ไว้เพียงเบื้องหลัง บทที่ 7 อูฉีหัว ระหว่างที่เธอกำลังมีปัญหากับเหลียงเฉาเหวยก็เป็นช่วงเวลาที่เธอกำลังถ่ายทำซีรีส์ตำนานอักษรกระบี่ 1987 ที่มีนักแสดงร่วมเป็นอูฉีหัวซึ่งแอบชอบเธอมาระยะหนึ่งแล้วแต่เนื่องจากเธอยังมีพันธะกับเหลียงเฉาเหวยจึงได้แต่เก็บงำความรู้สึกนั้นไว้ในใจ ทันทีที่เธอเลิกรากับเหลียงเฉาเหวยเขาจึงรีบเข้ามาเสียบกลางความสัมพันธ์ในทันที ซึ่งด้วยความอ่อนไหวในช่วงเวลานั้นทำให้เธอรับรักเขาอย่างรวดเร็ว แต่อูฉีหัวไม่ได้เป็นสามีในอุดมคติ ในจอเขาชอบเล่นบทเพลย์บอยยังไง นอกจอเขาก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน เมื่อทนกับความเจ้าชู้ประตูดินของเขาไม่ไหว เธอจึงได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะตัดความสัมพันธ์กับเขาอย่างไม่ลังเล นางฟ้าแสนสวยอย่างหลีเหมยเสียนต้องพบกับความผิดหวังในเรื่องราวของความรักอีกครั้งหนึ่ง บทที่ 8 ไหลเจี้ยนเก่า ไหลเจี้ยนเก่าเป็นผู้กำกับที่มีชื่อเสียงของฮ่องกงที่ได้ก้าวเข้ามาในชีวิตเธอต่อจากอูฉีหัว แต่ก็เช่นเดิมเขาก็เป็นเพียงแค่เพลย์บอยนักรักอีกคนหนึ่ง ความสัมพันธ์จึงต้องขาดสะบั้นในช่วงเวลาหลังจากนั้นแค่ไม่นาน บทที่ 9 รักสุดท้ายกับผู้ชายนอกวงการ ด้วยความชอกช้ำใจ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เธอเริ่มเบื่อหน่ายในชีวิต และหันหน้าให้กับคริสตศาสนา และในการออกกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ นี้เอง ที่ทำให้เธอได้พบกับซี่สิงเจ้า ซึ่งเป็นทั้งนักบิน และเป็นทั้งทายาทของตระกูลค้าปลีกชื่อดังของฮ่องกง ด้วยความที่มีความเชื่อในศาสนาเหมือนกันทำให้พวกเขาเข้ากันได้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าพิธีแต่งงานกันในช่วงปี 2005 และใช้ชีวิตร่วมกันมาแล้ว เป็นเวลายาวนานถึง 18 ปี ซึ่งแม้ทั้งคู่จะไม่มีลูกด้วยกัน แต่พวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และกลายเป็นดั่งเงาของกันและกัน ไม่ว่าหลีเหมยเสียนจะเดินทางไปท่องเที่ยวณที่แห่งไหน ก็มักจะมีสามีอย่างซี่สิงเจ้า ตามไปดูแลให้เธอรู้สึกปลอดภัยอยู่เสมอ นางฟ้าแสนอาภัพอย่างหลีเหมยเสียน คงได้พบกับความสุขของชีวิตที่แท้จริง โดยที่ไม่ต้องกลับไปเศร้าอีกแล้ว และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอดีตนางฟ้าทีวีบีเตี่ยเมี่ยงในตำนานที่ชื่อว่าหลีเหมยเสียน